ภารกิจการกู้ภัยในพื้นที่ป่าเขานะคะ ถือว่าเป็นพื้นที่พิเศษค่ะ ที่ต้องอาศัยทักษะความรู้ความชำนาญของคนกู้ภัยนะคะ เพราะว่ามีปัญหาอุปสรรคและความยากลำบากในการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่และอาสาสมัครกู้ภัยส่วนหนึ่งนะคะ จึงได้รวมตัวกันค่ะ ซ้อมแผนแบบบูรณาการ โดยสร้างสถานการณ์จำลองนะคะ เป็นอากาศยานตกในพื้นที่ป่าเขาในเขตอำเภอเอราวัณและอำเภอศรีสวัสดิ์จังหวัดกาญจนบุรี ทีมงานภาคสนามรายการคนกู้ภัยเกาะติดปฏิบัติการซ้อมแผนในครั้งนี้ค่ะ
สิบสามนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เครื่องบินขนาดเล็กสายการบินเอกชนนำนักท่องเที่ยวออกเดินทางจากสนามบินในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี มุ่งหน้าชมผืนป่าในเขตพื้นที่อุทยานแห่งชาติ จนกระทั่งขาดการติดต่อไปกับวิทยุการบินในเวลาประมาณบ่ายสองโมงครึ่ง ขณะกำลังบินอยู่เหนือเทือกเขาป่าบ้านแม่กระบุงในเขตพื้นที่อุทยานขณะที่สภาพอากาศแปรปรวนอย่างหนักจนเครื่องบินไม่สามารถพยุงตัวกลางอากาศได้ ทำให้ต้องลงจอดฉุกเฉินบนยอดเขาแม่กระบุง ลำตัวเครื่องตกกระแทกพื้นกับผิวดินอย่างแรงเสียงดังสนั่น เวลาเดียวกันนั้นชาวบ้านที่กำลังออกหาของป่าจึงได้แจ้งให้เจ้าหน้าที่อุทยานรับทราบ พร้อมๆกับที่บริษัทสายการบินของเครื่องบินลำนี้ ประสานขอความช่วยเหลือไปยังสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อหาข้อมูลและพิกัดที่อากาศยานลำนี้ตก
เจ้าที่ผมแจ้งว่าครั้งสุดท้ายเนี่ยที่ติดต่อกับนักบินได้นักบินบอกว่า บินเข้าเขตจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ด้านล่างเนี่ยมองแล้วมันเป็นเหมือนอ่างเก็บน้ำใหญ่ๆครับ
ทันทีที่ได้รับแจ้งเหตุเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยอุทยานเจ้าของพื้นที่ ส่งทีมออกติดตามหาข่าวในพื้นที่กับชาวบ้านอย่างเร่งด่วน
ครับยังไงไงฝากฝากลองหาข่าวในพื้นที่แล้วก็ฝากเตรียมพร้อมหน่วยงานนิดนึงเดี๋ยวผมพยายามหาข้อมูลทางนี้เพิ่มเติมนะครับ
จนกระทั่งเวลา สิบแปดนาฬิกาจึงได้รับทราบข้อมูลที่ชัดเจนแต่ก็สายเกินการสำหรับวันนี้เพราะเป็นเวลาพลบค่ำในขณะที่กำลังอาสาสมัครในพื้นที่ใกล้เคียงบางส่วนก็ได้เดินทางมาถึงพื้นที่เกิดเหตุ
ครับหลังจากเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับทางด้านของเจ้าหน้าที่ปภ.จังหวัดกาญจนบุรีนะครับได้รับรายงานว่า ทางด้านของเครื่องบินเล็ก เอกชนได้ตกอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีครับแล้ววันนี้ได้รับทราบข้อมูลแน่ชัดแล้วนะครับว่าตกอยู่ในพื้นที่ป่าบ้านแม่กระบุงนะครับซึ่งอยู่ในเขตพื้นที่ของอุทยานแห่งชาติเอราวัณแห่งนี้นะครับซึ่งขณะนี้ทางด้านของเจ้าหน้าที่ ฝ่ายช่วยเหลือต่างๆนะครับกำลังที่จะเตรียมระดมกำลังนะครับออกค้นหาเครื่องบิน ลำดังกล่าวครับ
เช้าของวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำลังพลจากทุกส่วนงาน โดยเฉพาะหน่วยกู้ภัยจากทั้งพื้นที่ใกล้เคียง และพื้นที่อื่นๆ ถูกเรียกระดมพลกว่า สองร้อย นายที่จุดนัดหมาย เพื่อเช็คกำลังในพื้นที่สนามเทศบาลเอราวัณ ซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร ณ เวลานี้ทุกคนต้องเร่งรีบทำภารกิจส่วนตัว และรับประทานอาหารมื้อแรกก่อนออกเดินทางให้เรียบร้อย โดยใช้เวลาให้น้อยที่สุด เพราะต้องแข่งขันกับเวลาทุกนาทีที่ผ่านไป ในขณะที่ผู้ประสบเหตุต้องรอคอยมานานกว่า สิบสอง ชั่วโมงแล้ว
ผมจะให้อุทยานเอราวัณขึ้นก่อน ปอแอนรออยู่ที่อบตแม่กระบุงรายงานตัวไปถึงหัวหน้าชุดครับหนึ่งคนรายงานตัวที่ปอแอนนำกำลังมาเท่าไหร่นะครับเสร็จแล้วจะเป็นของพิธีการพร้อมกู้ภัยการขึ้นไปนะครับ โดยผมจะค่อยๆทยอยปล่อยที่นี่นะครับเราไปต่างที่เราไม่ทราบใครเป็นใครให้ถามนะครับว่าผู้บัญชาการเหตุการณ์อยู่ไหนครับ นะครับแล้วเข้ารายงานตัวของ ฮุกสามหนึ่งนะครับไปถึงเหมือนเหมือนกันถามหาผู้บัญชาการเหตุการณ์รายงานตัวแล้วคอย นะครับคอยว่าผู้บัญชาการจะสั่งยังไงต่อ ออกจากนี้ขึ้นไปเปิดไฟได้เลยครับเปิดไฟหน้าเปิดไฟไซเรนรถใครที่มีสัญญาณฉุกเฉินทราบนะครับ โอเคครับ
เมื่อกำลังพลชุดค้นหาพร้อม จึงได้ออกเดินทางไปยังกองบัญชาการชั่วคราว อบต.แม่กระบุง เพื่อวางแผนค้นหาอีกครั้ง พื้นที่อบต.แม่กระบุง ถูกใช้เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการชั่วคราว ในการเข้ามารายงานตัวรวมพลของหน่วยงานต่างๆ และเป็นจุดบัญชาการใหญ่เพื่อสั่งการวางแผนในการค้นหา
ในส่วนของชุดลาดตระเวนติดต่อกลับมาที่กองในการไม่ได้ลองเรียกส่วนหน้าดูนะครับ
แผนจุดนี้ยังไงครับนะ
เดี๋ยวรอครับเรารอทีมที่นั้นหมายมามาพร้อมกันเสร็จแล้วเดี๋ยวปรึกษาหารือเบื้องต้น
ในขณะที่ยังไม่มีใครทราบถึงพิกัดและเป้าหมายที่ชัดเจนมากนัก การแก้ปัญหาและการวิเคราะห์สถานการณ์จึงเป็นเรื่องที่หลายฝ่ายหนักใจ ขณะเดียวกันนั้นก็ต้องคำนึงถึงเวลา หรืออาจจะเป็นนาทีชีวิตของผู้ประสบเหตุ
ย้อนกลับ แล้วมาอยู่ที่แนวสันเขา
ที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่
แล้วหาทางเอาเสาสี่
เพราะถ้าหากกำลังบาดเจ็บสาหัสก็อาจจะกลายเป็นเสียชีวิตได้ หากมีการวางแผนผิดพลาด
พื้นที่นั้นมันเป็นป่าเขานะครับทั้งสูงชันแล้วก็ข้างบนเขาในวิธีราบ แล้วจากการส่งเจ้าที่อุทยานเมื่อเช้าไปสอบถามหาข่าวจากชาวบ้านไม่มีใครได้ยินเสียงเรื่องเครื่องระเบิดเลยเลยฉะนั้นคาดว่าถ้าตกก็คงจะตกไม่รุนแรงนะครับขอสนับสนุนเครื่องบินของกองพลเก้าครับเพื่อมาค้นทางด้าน อากาศก่อนสักสักหนึ่งรอบ
อ่าร้อยบินพลรอเก้ามาหรือเปล่าคะวันนี้ ค่ะถ้าไงขออนุญาตใช้เครื่องเครื่องบินนะคะ อากาศยานในการตรวจค้นหานะคะ ขออนุญาตใช้ได้เลยนะคะ
<laughs>
การประชุมวางแผนเป็นไปอย่างรวดเร็ว โดยใช้เวลาไม่ถึง ยี่สิบ นาที ก็ได้ข้อสรุปแนวทางการปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้
เดี๋ยวทางด้านของหน่วยบินพลรเก้านะครับก็จะขึ้นบินนะครับเพื่อสำรวจหาพิกัดที่ ชัดเจนก่อนแล้วก็จะนำมาสู่การปรึกษาหารือกันอีกรอบหนึ่งสรุปว่าการแบ่งทีมค้นหาในครั้งนี้ถูกแบ่งเป็นห้าชุดโดยใช้กองกำลังผสมจากทุกหน่วยครับ
และการค้นหาก็กำลังจะเริ่มต้น ผ่านการลุ้นระทึก ความหวัง และข้อกังวลนาทีต่อนาทีของทีมค้นหาทุกคน
การลงพื้นที่ปฏิบัติการค้นหาในครั้งนี้จะสามารถสำเร็จภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือไม่ช่วงหน้ามาติดตามกันต่อค่ะ
ช่วงหน้าติดตามต่อกับหน่วยค้นหา
ทางอากาศจะค้นหา พิกัดที่ฮอมันลง
ปฏิบัติการทางอากาศ